ภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยฝังนิทานเรื่องหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปกันนะครับหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปหญิงรีดนมวัวที่สวยน่ารักและช่างฝันชื่อเรไร วันหนึ่งเมื่อรีดนมวัวเสร็จแล้วเรารายก็นำถังนมขึ้นทูลไว้บนศีรษะของเธอแล้วเดินกลับบ้านหนทางที่เธอเดินผ่านเป็นทุ่งหญ้าสวยงามที่เต็มไปด้วยดอกไม้เรารายเริ่มตกอยู่ในห้วงความฝันเธอคิดไปว่าถ้าขายนมในถังหมดเธอคงได้เงินมากมายเธอจะนำนมไปขายในเมืองแล้วนำเงินไปซื้อไข่ไก่มาให้แม่ไก่ฟักภายในสมสัปดาห์ เธอก็จะได้ลูกไก่หลายตัวจากนั้นเธอจะนําไปขายพอถึงปีใหม่เธอจะนําเงินที่ได้ไปซื้อเสื้อสีชมพูถุงเท้าสีชมพูและรองเท้าสีเงินใครๆเห็นต้องชื่นชอบในตัวเธอแน่ทันใดนั้นฝันของเรไรก็สะดุดกึกทันทีเพราะถังนมบนศีรษะของเธอหล่นลงพื้นนมสดไหลาจากถังลงสู่พื้นดิน ตอนนี้ถังนมว่างเปล่าไม่เหลืออะไรเลยเรไรรู้สึกเสียดายมากร้องออกมาว่าช่างโงเขลาวเสียจริงถ้าฉันไม่เพ้อฝันไปไกลฉันคงไม่ต้องสูญเสียนมในถังไปอย่างนี้